สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ล่าสุดมีการปล่อยภาพของ BMW XM ใหม่ ซึ่งมีการออกแบบคล้ายกับรถต้นแบบอย่าง BMW XM ที่เคยเปิดตัวเมื่อปลายปี 2021 ที่ผ่านมา โดยคาดว่าเตรียมจะเปิดตัวและจัดจำหน่ายในเร็วๆนี้ด้วย โดยภาพดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงรูปลักษณ์การออกแบบภายนอกที่มีการปรับเปลี่ยนจากรถต้นแบบพอสมควร แต่ด้านหน้ายังคงเอกลักษณ์ของคอนเซปต์เอาไว้อย่างมาก นอกจากนี้ยังมีไฟหน้าแบบ 2 ชั้น และแถบสีดำตัดกันที่กันชนด้านหน้า และมือจับประตูด้านข้างแบบดั้งเดิม ส่วนด้านหลังจะมีการปรับเปลี่ยนไฟท้ายใหม่ ให้ตัวไฟลากยาวสั้นลง และท่อไอเสีย 2 ชั้นแบบเหลี่ยม ส่วนภายในห้องโดยสารของ BMW XM จะผสมผสานการออกแบบที่หรูหราและทันสมัย โดยใช้หนังสีดำและขอบคาร์บอนมันเงา โดยที่พื้นผิวภายในจะทอแบบมี texture ซึ่งจะทำจากคาร์บอนไฟเบอร์และด้ายคูเปอร์ บวกกับหนังสีน้ำตาลเข้มที่ผสมผสานกับเบาะกำมะหยี่ ส่วนในด้านขุมพลังของ BMW XM จะมาพร้อมขุมพลังปลั๊กอินไฮบริด โดยเป็นการออกแบบที่ทันสมัย ซึ่งเป็นรถ SUV แบบเสียบปลั๊กชาร์จไฟ และเป็น SUV M แบบ Stand alone รุ่นแรกของ BMW ด้วย โดยจะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 4.4 ลิตร V8 บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวม 644 แรงม้า หรือ 495 กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด 884 นิวตันเมตร โดยจะมีความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 20 กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้สูงสุด 80 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP และมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะแบบ M xDrive พร้อมเฟืองท้าย M แบบ Active โดยมีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 3 วินาที สำหรับราคาจำหน่าย BMW XM จะมีราคาแพงกว่ารุ่นเรือธงอย่าง X7 รุ่นปัจจุบัน ซึ่งราคาอย่างเป็นทางการจะเริ่มต้นอยู่ที่ 153,600 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 5,604,000 บาท และจะเริ่มทำตลาดในยุโรปก่อนครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ